ถ้าพูดถึงเรื่องการทำความสะอาดแล้วก็การนำของใช้ภายในบ้านมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คงจะหนีไม่พ้นหน้าที่ของคุณแม่บ้านแล้วก็คุณพ่อบ้านทั่วๆไปใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาพูดถึงของใช้ชิ้นหนึ่งที่ทุกคนก็คงรู้ดีแหละแต่อาจจะนึกไม่ถึงว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะคะของใช้ชิ้นนั้นก็คือนี่เลย ชื่อเรียกง่ายๆก็คือน้ำยาซักผ้าขาวนะคะแต่ถ้าเรียกตามยี่ห้อก็คือไฮเตอร์นะคะ ประโยชน์ทั่วๆไปของน้ำยาซักผ้าขาวตามที่เรารู้ก็คือช่วยซักผ้าขาวให้ขาวสะอาดสดใสนะคะ ประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือช่วยลดกลิ่นอับในเสื้อผ้าซึ่งบางคนจะมีเหงื่อเยอะหรือไม่ช่วงที่หน้าฝนเสื้อผ้าจะมีกลิ่นอับน้ำยาซักผ้าขาวก็ช่วยลดกลิ่นอับตรงนี้ได้แล้วก็ประโยชน์อีกข้อหนึ่งซึ่งเข้ากับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ตอนนี้อยู่มากเลยก็คือน้ำยาซักผ้าขาวสามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคภายในบ้านได้อย่างดีเลยโดยวิธีง่ายๆก็คือเราสามารถนำน้ำยาซักผ้าขาวสองฝาผสมกับน้ำเปล่าสองลิตรนะคะผสมให้เข้ากันแล้วก็ใช้ ผ้าสะอาดชุบน้ำยาที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยเช็ดตามลูกบิดตามราวบันไดโต๊ะทำงานหรือไม่แม้แต่โทรศัพท์หรือว่าเครื่องใช้อื่นๆก็สามารถทำความสะอาดได้แล้วก็คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่เราจะพูดถึงแล้วก็สาธิตให้ดูในวันนี้ก็คือ น้ำยาซักผ้าขาวสามารถทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อโรคในห้องน้ำได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำมันก็มีมากมายหลายยี่ห้อให้เราเลือกใช้อยู่แล้วทำไมเราต้องใช้น้ำยาซักผ้าขาวในการทำความสะอาดห้องน้ำอีกนะคะถ้าสังเกตง่ายๆเลย ในห้องน้ำมันจะมีคราบราดำที่ขึ้นตาม รอยยาแนวก็คือจะขึ้นเป็นสีดำเป็นปื้นๆจะขึ้นตามพื้นหรือผนังเลยซึ่งผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำมันไม่สามารถที่ขจัดคราบได้ดีขนาดนั้นนะคะเพราะเคยลองมาแล้วแต่พอลองใช้น้ำยาซักผ้าขาวดูแล้วก็ขัด คราบราดำออกเกลี้ยงเลยนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีทำให้ดูกันนะคะแต่ว่าน้ำยาซักผ้าขาวเนี่ยมันจะมีกลิ่นแรงพอสมควรเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกแล้วก็ใส่ถุงมือในขณะที่ทำด้วยนะคะไปดูคลิปสาธิตวิธีทำกันเลยค่ะ นี่คือคราบราดำฝังแน่นที่เราจะทำการขัดเป็นตัวอย่างให้ดูในวันนี้นะคะ ใช้ผ้าสะอาดชุบไฮเตอร์เช็ด ตามร่องที่มีคราบราดำอยู่นะคะ ไว้ก่อน ประมาณสิบนาทีแล้วเราค่อยมาขัดอีกที มาดูว่าคราบราดำที่อยู่ตามร่องเนี้ย มันจะหายไปไหม ถ้าเป็นพื้นห้องน้ำทั่วๆไปที่มีราดำอยู่ตามยาแนว ก็สามารถราด ไฮเตอร์ลงไปได้เลย ไฮเตอร์ไว้ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็มาขัด มุมที่เราลงไฮเตอร์ไว้นี่แหละ โดยใช้แปรง เห็นไหมคราบราดำออกละ พื้นผนังเราก็จะขาวสะอาดสดใส เดี๋ยวจะใช้น้ำล้างให้ดูนะคะ เห็นไหมตรงเนี้ยเมื่อก่อนมีคราบราดำเต็มไปหมดเลย นี่ออกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นวิธีสาธิตการทำแล้วก็ทำได้ง่ายๆเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนไม่มากก็น้อย อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ